สวัสดีเพื่อนๆ ดูนะ หิมะไม่มีแล้วเด้อ หิมะหมดแล้ว สองฝั่งถนนไม่มีหิมะหลงเหลือเลย อืม ก็ต้องรอเดือน เดือน เอ่อ หิมะจะตกอีกทีก็ต้นต้นเดือนพฤศจิกา หรือว่าอาจจะมาปลายปลายเดือนตุลาอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะมาเดือน มาจริงๆก็คือเดือน เดือน เดือนธันวาแหละ มาจริงๆ อันนี้เมืองอะไรเนี่ย จำไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องดูป้ายก่อนนะ ว่าชื่อเมืองอะไร แป๊บหนึ่ง อ๋อ เมืองห้ามาร์ท ห้ามาร์ทกับลูฟตัน ลูฟตัน ถ้าอ่านไม่ ถ้าอ่านไม่ถูกก็อย่ามาว่ากันเด้อ <laughs> อ่านยากอ่านเย็นเหลือเกิน <coughs> แต่เราจะตรงไปค่ะ เราจะไปที่เมืองเอ็นวารูม ไม่น่าจะ เหลืออีกกี่กิโลเดี๋ยวดูก่อนนะ อีกสิบหกกิโลจะถึงเมืองเอ็นวารูม ป้ายเขาบอกอยู่นะ เนี่ย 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 โอ้ ก็คอยดูป้ายไปเรื่อย เพราะว่า ให้ลุง ให้ลุงปิดเสียง ก็เลยไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่าถ้าเกิดแกไม่ปิดเสียงอะ ป้าถ่ายวิดีโอแล้วป้าหงุดหงิด <laughs> ป้าต้องมานั่งใส่เสียงทีหลังอะมันรำคาญอะ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกขี้เกียจมานั่งแก้ไง ถ้าเราถ่ายเลย อุ้ยมีกล้องด้วยนะ ห้ามเกินแปดสิบนะคะ อุ้ยลุงขับตั้งร้อยหนึ่ง เอเซคามิล่า <laughs> ลุงขับตั้งร้อยสิบ หันมาดูร้อยสิบ ไหน <laughs> ยายก็สนอกกิเมียได้ยายสนอกกิเมีย เมียวิดีโอ ด้วยก็เซฟเอาไหม <laughs> พอบอกลุงนี่ก็รู้เลยนะว่านินทาแก แก แกรู้อยู่คำเดียวนี่แหละ ลุงเนี่ยภาษาไทย อย่างอื่นไม่ให้รู้หรอกขี้เกียจแปล ยุ่งเหนื่อยกับการแปล อืม ท้องฟ้าวันนี้สวยมากครับเพื่อนๆ แดดดีดี มือป้าวางอยู่หน้า หน้ากระจกเนี่ย ร้อนนะ แต่ออกไปข้างนอกไม่ร้อนนะ ออกไปข้างนอกนี่หนาวนะคะ หนาว ไม่รู้ว่าหนาวลมหนาวอะไรก็ไม่รู้ แต่หน้าตาแล้วต้นไม้ไม่กระดิกไม่น่ามีลมนะ ให้ดูท้องฟ้าให้ดูวิวนะคะ ถ้าหน้าหนาวก็ดูหิมะอย่างเดียวเลยค่ะ ก็มีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวสักพักก็จะมีดอกไม้ข้างถนนขึ้นมาเต็ม แถวนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ เพราะดูสิเขาตัดซะเลี่ยนเลยนะ ตัดซะเตียนเลยอ่ะ อืม อาจจะไม่มีก็ได้ เพราะเขาทำความสะอาดข้างถนนซะสวยเลย เขาอาจจะไม่ให้ขึ้นก็ได้ เพราะว่ามันจะทำให้ถนนดูรกไง อ๋อ แกขับร้อยสิบได้ ลืมไป แกถูกแล้วล่ะป้านี่แหละผิด ทุ่งนาเขาสวยไหม สวยนะ โอเคนะคะ ใกล้จะถึงเมืองเอ็นวารูมแล้ว ป้าจะต้องเข้าร้านค้าแล้วก็ไปซื้อของกับลุงนี่แหละ จ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ